ซึ่งหลังจากเกิดเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเนี่ยนะคะทางพลอากาศเอกนภาเดช ทูปะเตมีนะคะผู้บัญชาการทหารอากาศท่านก็ให้สัมภาษณ์สื่อว่า หากในอนาคต เรามีเครื่องบิน F-35 จะทำให้เพื่อนบ้านเกรงใจขึ้นหรือเปล่า
ครับ
อันนี้นักข่าวก็ถามนะคะ หลังจากเกิดเหตุการณ์ที่พบพระท่านก็บอกว่าไม่อยากให้เอามาโยงกันค่ะก็จะทำให้คนไม่เข้าใจนำมาพัวพันกันมากขึ้นเพราะว่าภัยคุกคามของทหารอากาศไม่ใช่อย่างอื่นแต่ภัยคุกคามที่แท้จริงคือความล้าสมัยแม้เราจะมีความทันสมัยอยู่บ้างแต่อีก10 ปีข้างหน้าทอ.ก็จะมีความล้าสมัยที่คืบคลานเข้ามาทุกวันหากเราไม่แก้ไขเปลี่ยนแปลงก็จะส่งต่ออนาคตของทอ.ที่จะไม่มีประสิทธิภาพดังนั้นโครงการจัดหาเครื่องบิน F-35 โครงการที่จะนำให้เกิดความทันสมัยขึ้นทุกองคาพยพของฐานอากาศเพราะจะเกิดการเรียนรู้ต่างๆเรื่องเทคโนโลยีและก็บุคลากรเป็นต้นนะคะถ้าเราคิดจะมีของดีผมไม่อยากให้คนไทยขัดขากันเองเพราะเราจะพลาดสู้เราช่วยกันสนับสนุนให้มาได้มาดีกว่าแม้จะพลาดก็ขอให้เป็นขั้นตอนที่เขาไม่ขายให้เราไม่ใช่ว่าเราขัดขาโยกเยกกันเองจนเราพลาดตั้งแต่ยกแรกไม่ใช่ยกสุดท้ายผมอยากให้คนไทยทุกคนสามัคคีทุกเรื่องโดยเฉพาะกับสิ่งดีๆในบ้านเมืองขออย่าโยงเรื่องเหล่านี้ไม่เกี่ยวข้องกันนะคะแล้วก็ท่านยังนักข่าวก็ถามถึงเรื่องการพิจารณางบประมาณของปี 66 ในสภาที่จะเกิดขึ้นกับโครงการจัดหายุทโธปกรณ์ของกองทัพ ท่านก็บอกว่าคุณสมบัติเครื่องบินยุค 5 หรือ F-35 เทียบกับเครื่องบินยุคที่ 4 ยุค 4 มีคุณสมบัติต่างกัน 5 ประการค่ะคุณสมบัติแรกคือการล่องหนหายตัวผ่านระบบเรดาร์ที่มองไม่เห็นจึงเป็นคุณสมบัติที่น่าสนใจหากเรามีเราก็จะได้เรียนรู้ในการใช้รวมถึงการป้องกันเพราะประเทศใกล้ๆเราเนี่ยมีกันแล้วนะคะคุณสมบัติที่
ครับ
2 การบินด้วยท่วงท่าที่พิสดารมากขึ้นซึ่งการบินที่หลากหลายมากขึ้นนำมาซึ่งยุทธวิธีต่างๆจึงเป็นสิ่งที่ดี คุณสมบัติที่ 3 การมีเซ็นเซอร์รอบตัวเวลานักบินใส่หมวกบินแล้วก็มองขณะบินอยู่ก็จะมองทะลุเห็นพื้นดินเหมือนเวลาเราขับรถที่เวลาจะจอดรถก็ต้องมองหลังแต่รถปัจจุบันเราดูผ่านจอข้างหน้าแทนเสมือนมีกล้องถ่ายให้เราเห็นได้ภาพเสมือนจริงทำให้ง่ายต่อการขับเครื่องบินรบง่ายขึ้นคุณสมบัติที่ 4 แม้ว่าเครื่องบินยุคที่ 4 จะบินเข้าไปในความเร็วเสียงได้บินทะลุกำแพงเสียงได้แต่ในความเร็วนั้นไม่นานเพราะมันกินน้ำมันแต่เครื่องบินยุค 5 มันอยู่ได้นานมากบินเดินทางระยะไกลด้วยความเร็วเสียงได้เลยเป็นคุณสมบัติหัวใจสำคัญของเครื่องบินรบและคุณสมบัติสุดท้ายความสามารถในการเชื่อมโยงข้อมูลในอนาคตค่ะเครื่องบินยุค 5 จะเป็นเหมือนเครื่องบินอวกาศที่เป็นยานแม่ที่มียานลูกที่ไม่มีคนขับในระยะ100 กิโลเมตร100 ไมล์ควบคุมโดยยานแม่แต่ในขณะที่เครื่องบินยุคที่ 5 เครื่องบินจะถ่ายโอนข้อมูลไปเครื่องบินด้วยกันรวดเร็วและเป็นประโยชน์ก่อให้เกิดกำลังอำนาจของความรอบรู้ส่งผลให้เกิดการดำเนินการใดๆเกี่ยวกับการรบง่ายขึ้นมีประสิทธิภาพมากขึ้นและนำมาสู่ความสำเร็จดังนั้นคุณสมบัติที่ต่างกัน 5 อย่างหากเราไม่มีมาใช้เราก็จะไม่รู้ ทั้งหมดเหล่านี้เนี่ยนี่คือข้อมูลที่
ครับ
เป็น ข้อมูล ที่เป็นประโยชน์มากกับการที่เราจะได้เปรียบเทียบนะคะอย่างที่ท่านบอกว่า
อ่า
เรื่องเครื่องบินของพม่าเนี่ยอันนั้นยกไปเลย
อ่า
ไม่ต้องเอามาเชื่อมโยงกันแต่สิ่งหนึ่งก็คือว่าเทคโนโลยีที่เราจะกลายเป็นกองทัพอากาศที่ล้าสมัยเนี่ยอันนี้สำคัญ
ความล้าสมัยเป็นศัตรูของกองทัพอากาศ
ค่ะ
นะคือไม่เกี่ยวกับว่าอาจจะมีเครื่องบินต่อให้เครื่องบินของเมียนมาเนี่ยนะครับเมื่อปลายสัปดาห์เขาไม่มีกรณีมาล้ำแดนเราก็ตามเนี่ย เรื่องนี้ก็ยังเป็นปัญหาที่เราต้องแก้ไขกันนะคือเรื่องความทันสมัยของอาวุธยุทโธปกรณ์เพราะว่าอย่างที่บอกไปนี่แหละครับคือบางทีการมีอาวุธที่มีประสิทธิภาพนะครับน่ายำเกรงเนี่ย
ค่ะ
มันก็ ทำให้เราไม่ต้องรบ
อืม
เพราะว่ามันก็เขาก็วัดกำลังกันจากสิ่งที่แต่ละฝ่ายมีนะฮะ
ค่ะ
อันนี้ก็เหมือนกันอย่างเช่นแทนที่ท่านไล่มาเป็นรุ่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 นเนี่ยว่ารุ่นล่าสุดเนี่ยมันมีประสิทธิภาพเรื่องการล่องหนอย่างเงี้ยคือล่องหนคืออะไรหนีการตรวจจับของเรดาร์ได้ซึ่งเรายังไม่มี
ค่ะ เพื่อนบ้านเขามีแต่เราไม่มีและเวลาเรามีเครื่องบินที่ทันสมัยเทคโนโลยีทันสมัยแบบนี้เนี่ยคนของเราก็ทันสมัย
ครับ
ตามเทคโนโลยีนั้นไปด้วยเพราะว่ามันต้องมีการฝึกฝน
ฮะ
เพราะฉะนั้นอย่างที่ท่านบอกว่าถ้าเราต้องพูดถึงองคาพยพทั้งหมดอะค่ะมันไม่ใช่แค่ตัวยุทโธปกรณ์แต่มองถึงกองทัพหมดกองทัพทั้งหมดทั้งองคาพยพหรือว่าทั้งคน
ฮะ
และเครื่องมือ
ฮะ
มันจะต้องเดินหน้าไปด้วยกัน
คือที่น่ากลัวน่ากังวลก็คือตอนนี้มันก็มีความพยายามอย่างต่อเนื่องในการที่จะ ดิสเครดิต กองทัพแล้วก็พยายามทำให้กองทัพเนี่ยเป็นผู้ร้าย
ค่ะ
นะ พอสร้างความรู้สึกเป็นผู้ร้ายปุ๊บกองทัพจะพัฒนาอะไรจะใช้งบประมาณอะไรปุ๊บเนี่ย จะถูกจับตามองทันทีเลย
อืมอืม
ซึ่งคนละเรื่องกับการ จัดซื้อที่มันไม่ โปร่งใสอันนั้นเป็นอีกเรื่องหนึ่งต้องหากลไกมากำกับดูแล
ค่ะ ค่ะ
นะครับหาหลักฐานมาแต่ไม่ใช่บอกว่าจะซื้อไปทำไม
คือปิดประตูตั้งแต่แรกแล้ว
เอาไปปิดประตูตั้งแต่แรก
ไม่ยอมให้ซื้อแต่ถ้ามองว่านี่คือการตรวจสอบการใช้งบประมาณเนี่ยอันนั้นก็ตรวจสอบไปนะเรื่องการใช้งบประมาณใช้อย่างไม่ถูกต้องเพราะว่าแต่ละกองทัพเขาจะมีงบในการจัดหายุทโธปกรณ์อยู่แล้วเป็นงบประจำปีของแต่ละกองทัพเขาก็จะมีกันไปนี่นะคะแต่ว่าถ้าหากว่าจะตรวจสอบอันนี้ดีนะคะเห็นด้วยกับการตรวจสอบแต่ต้องตรวจสอบว่าใช้อย่างคุ้มค่าหรือไม่มีการทุจริตคอร์รัปชันหรือไม่ไม่ใช่ว่าปิดประตูไม่ยอมให้ซื้อเลย
ครับ อ่า อ่า อะไรที่จำเป็นจะต้องมีก็ต้องให้เขามีแล้วก็
ค่ะ
อย่าไปตอกย้ำไอ้สร้างทัศนคติที่เป็นลบต่อกองทัพอย่างเช่นเนี่ยพออย่างเรื่องเรือดำน้ำเนี่ยอันนี้ชัดเจนเลยนะคุณอนิยา
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
มันผ่านกระบวนการผลิตซ้ำจนคนรู้สึกว่าคนส่วนหนึ่งนะไม่ใช่ทุกคนรู้สึกว่าการมีเรือดำน้ำเป็นเรื่องไร้สาระเป็นเรื่องไม่จำเป็นเอามาล้อเล่นกันเวลาน้ำท่วมในกรุงเทพบอกทำไมไม่เอาเรือดำน้ำมาลาอย่างงู้นอย่างนี้
อืม อืม อืม
นี่อันนี้คืออันตรายนะ
ค่ะ
คือกองทัพใดที่ประชาชนไม่ให้การสนับสนุนเนี่ยทำสงครามไม่มีทางชนะเลย
อื
นะฮะ
ม
นี่พูดในฐานะรอดอเก่า <laughs> เอาฟังมาฟังอาจารย์มานะครับ